ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Bleach Brave Souls นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการฟาร์มสำหรับช่วงที่เซิร์ฟเปิดใหม่ช่วงนี้นะครับ ก็จนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมก็แนะนำว่าช่วงนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังเล่น ก็จะมีด่านอีเวนต์ฟาร์มเป็นด่านว่ายน้ำอยู่นะครับถามว่าทำไมถึงแนะนำเป็นด่านนี้อ่ะเพราะว่าด่านนี้นะครับ มันจะได้ของที่อัพตัวละครแล้วก็ของที่อัพอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ รวมถึงตั๋วกาชา แล้วก็ตั๋วสุ่มอุปกรณ์นะครับก็แนะนำว่าให้มาฟาร์มด่านนี้นะครับ ใครที่จะฟาร์มช่วงนี้ทริคเบื้องต้นนะครับในการฟาร์ม ก็แนะนำว่า เปิดเกมมาเราสมัคร ID ใหม่มาเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เรามาสุ่มตู้นี้นะครับส่วนสุ่มตู้นี้ ก็3คนนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เก่งหมดเลย ก็ถ้าได้ใครคนนึงมาก็ปั้นเลยก็ได้นะครับ โดยเฉพาะเนมเนี่ย เนมนี่เก่งมากๆเลย ลง PVP ก็ได้นะครับพอเปิดตู้นี้จนได้ใครมาสักคนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ไปเปิดตู้การันตีก็ได้อีกตู้หนึ่ง แล้วก็พอได้มา2ตัว เราก็สามารถมาอัพได้เลย อย่างผมเนี่ย ได้ฮาริเบลมาก่อน ผมก็อัพเป็นฮาริเบลไปนะครับ แล้วก็จะเอาไปลงด่าน โอเค ถามว่าทำไมถึงต้องเปิดชุดว่ายน้ำมา2ตัว เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมว่ายน้ำใช่ไหมครับ เขาจะมีโบนัสให้สำหรับตัวพิเศษนะครับ หรือว่าตัวว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันได้ตรงนี้เลยอย่างผมมี2ตัว ผมก็จะได้โบนัส point บวก 100% นะครับ ก็ถ้ามี3ตัว point ก็จะบวกได้สูงสุดถึง 130% แล้วก็ได้ของรางวัลเพิ่มอีก2ชิ้นนะครับถามว่าของรางวัลคืออะไรนะครับ ก็เมื่อเราจบด่านเนี่ย เราจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ ก็คือพวกนี้เลย ตั๋วสุ่มกาชา ตั๋ว Brave Souls เนี่ยมีโอกาสออก5ดาวนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมเพิ่งเปิดได้มานะครับ แล้วก็ตั๋วพรีเมียม3ดาว ก็เอาไว้เปิดหาตัวมาฟาร์มเพชรได้นะครับ แล้วก็เป็นตั๋วสุ่มกาชาอุปกรณ์ก็มีอุปกรณ์4ดาว3ดาวนะครับ ตรงนี้เลย แถมมีตั๋วลงด่านได้อีกนะครับแล้วก็จะมีพวกศิลาอะไรพวกนี้นะครับ ที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครแถมมีที่ตีบวกอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ยังมีศิลาในการอัพเวลนะครับ อันนี้ก็จะมีผนึกในการอัพของ6ดาวนะครับ ก็มี drop เหมือนกันหยดน้ำก็มีนะครับนี่ แถมยังมีตัวละครเอาไว้ให้เราไปอัพตัวแล้วก็ใช้ฟาร์มกันได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันครับตัวนี้ ส่วนวิธีการฟาร์ม ก็ตอนนี้ผมยังลงด่านสูงๆนี่ยังไม่ค่อยไหวนะครับ มัน auto ลำบากผมก็เลยแนะนำเป็น เคลียร์ที่มันเป็น quest chapter นี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเล่นเป็น Extra Quest นะครับ เรามี ตัวธาตุไหนให้ลงตัวธาตุที่มันแพ้ทางเรานะครับ อย่างผมมีอาริเบล ผมก็จะลงด่านสีแดงนะครับ หรือว่าเนี่ยผมมีเนม ผมก็สามารถใช้ลงด่านสีเขียวได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ ก็เอาฮาริเบลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมซื้อนี้ไปเลย จะได้ลงง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ตั๋ว5ใบในการลงนะครับ ไปเลย ก็ไม่ต้องเสียดายเพชรนะครับ กดฟาร์มไปเลย ก็จะโฆษณาตัวละครหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่า ไหนๆแล้วก็ขอขายหน่อย ไปเลย นี่ skill ทั้งจอนะครับ ก็ฮาริเบลเนี่ย จะเล่นง่ายหน่อยหนึ่งตรงที่เขาตีธรรมดาแรงมากๆเลยนะครับ เนี่ยตีทีละ 5,000 7,000โดยที่ว่า skill สังหารของเขาคือสังหาร เป็นเอสปาดาอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่สิ สังหารอารันคา ก็จำผิดนิดนึงครับผม ก็พวกนี้มันเป็นอารันคานะครับ ก็เราจะตีแรงขึ้น ตีทีละ 6,000 7,000 นี่ขนาดผมไม่ได้ใส่ตัวลิงก์ที่เป็นเพิ่ม damage การโจมตีแบบปกตินะครับ ก็ผมใส่มาเป็น drop พวกศิลากับตายเกิดได้1ครั้งนะครับ ตัวลิงก์อุปกรณ์ก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันสุ่มไม่ได้นะครับ ก็มาฟาร์มไปเพลินๆตรงนี้ได้ หาตั๋วไปสุ่มกันอีกรอบ แล้วก็ ทำอุปกรณ์มาใส่ สังเกตนะครับ ด่านนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ถ้ามีฮาริเบลเนี่ย หรือใครมีเนมก็ไปอีกด่านหนึ่งนะครับ แต่เนมจะเล่นยากหน่อยหนึ่งตรงที่ว่าเขาเป็นสาย cooldown skill ถ้าเราไม่มีตัวลิงก์ที่ cooldown skill ให้เขาครบๆเนี่ย เขาจะออก skill ไม่บ่อยนะครับ แล้วมอนเนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเล่นยาก โอเค ในช่วงต้นนะครับ แต่ช่วงหลังๆ คือถ้ามีตัวลิงก์ครบแล้วเนี่ย จะเก่งมากสำหรับเนม ก็ตีไป มาดูนะครับ ก็นี่ครับ จะ drop เป็นศิลา อันนี้ก็จะเป็นศิลาของ5ดาวก็6ดาวนะครับ เล็กกลางใหญ่ก็ว่ากันไป นี่ แล้วเราก็จะได้แต้มนะครับ อย่างนี่เราลงได้แต้มในโฮชิคุเป็นของรางวัลครับ อันนี้ก็คือของรางวัลที่เราสุ่มได้นะครับ ก็คือของรางวัลพิเศษ มาฟาร์มกันตรงนี้ได้นะครับ ขาดอะไรก็มาฟาร์มได้เลย มันไม่เสียเปล่านะครับ แถมยังได้ point ตรงนี้เอาไปรับของอีกอย่างรอบละ 6,000 นะครับ 5 รอบก็จะได้เป็น 30,000 นะครับ นี่คือของผมมีโบนัส 2 ตัวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกัน ของรางวัลในการลงนะครับ ตอนนี้ของผมอยู่ที่ 390,000 แล้วก็นี่เลย ถ้าเป็น 400,000 ก็จะได้เป็นตั๋วกาชานะครับ ก็ 420,000 ก็จะได้เป็นตำรา เป็นพู่กันเอาไว้รีออฟอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีโฮยาคุด้วย อันนี้ของดีนะครับ หายาก แล้วก็ยังมีกุญแจปลดอีก นี่นะครับผมพู่กันอีก มาดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปมีอะไร มีเพชร 50 เม็ดนะครับ มีตั๋วกาชา มีพวกหยดน้ำให้ด้วย ดีมากๆนะครับด่านนี้ในการฟาร์ม แล้วก็เมื่อเราฟาร์มครบ 2 ล้านแต้มนะครับ เราจะได้ตั๋วการันตี 5 ดาว 1 ตัวนะครับ ก็คุ้มนะครับ มาฟาร์มกัน แถมยังมีของในการอัพอุปกรณ์จาก 3 ดาวเป็น 5 ดาวด้วย จาก 3 ดาวเป็น 4 ดาวครับ ไม่ใช่ 5 ดาว แล้วก็มีพวกคัมภีร์ที่เอาไว้ปลดช่องลิงก์นะครับ ไว้ปลดเลเวลช่องลิงก์ก็มาฟาร์มกันนะครับ อย่าปล่อยให้มันเสียเปล่า โอเค ก็สำหรับแนะนำการฟาร์มก็ประมาณนี้ครับผมในช่วงนี้นะ มาฟาร์มตรงนี้ผมว่าน่าจะคุ้มสุดแล้ว มีเวล 200 สักตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวชุดว่ายน้ำก็มาลงฟาร์มกันได้ยาวๆนะครับ แล้วก็แนะนำอีกหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่คิดจะเติมนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปเติมแพ็กเกจครบรอบนะครับ หรือว่าแพ็กเกจ 2020 อยู่ไหนเอ่ย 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 นี่เลย ใช่ไหม ไม่ใช่สิ อยู่ไหนเอ่ย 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 ก็แพ็คเขาค่อนข้างเยอะนะครับ หายากหน่อยหนึ่ง มีแต่แพ็ค 5 ดาวเท่านั้นเลยล่ะ อ้าว หรือว่าหมดแล้ว แพ็ค 119 บาท อ้อ นี่นะครับ อยู่นี่นี่เอง เป็น beginner pack นะครับ 119 บาท ก็จะได้เลือกตัวละคร 6 ดาว 1 ตัว สำหรับตัวที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็น ไอเซนร่างสีแดงนะครับ ฮิซึกายะม่วง หรือว่าจะเป็นอะไรล่ะ ไอ้เจ้าหัวหน้าหน่วยครับผม เคนปาจิ เคนปาจิ สีแดงนะครับ ก็เก่งหมดเลย โอเค ก็หรือว่าจะเป็นฮิซึกายะคู่ร่างสีเขียวก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนดีสุด ถ้าเราจะเอามาลิงก์หรือว่าเอามาใช้เนี่ย ผมว่าตัวนี้ใช้ได้หลากหลายกว่านะครับ แนะนำเป็นฮิซึกายะคู่ตัวนี้คือที่สุดแล้วนะครับ ส่วนไอเซนแดงก็ใช้ได้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ